คุณผู้ชมคะเจาะสนามเลือกตั้งวันนี้นะคะพรรคกล้าธรรมเขาเปิดตัวแล้วค่ะนายไชยาพรหมาคนนี้เป็นอดีตสสหนองบัวลำพูที่เขาลาออกจากพรรคเพื่อไทยแต่ความจริงก็อยู่มานานนะอยู่มานานถึง
ครับ
ยี่สิบสี่ ปีที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยแต่ตอนนี้ย้ายแล้วเรียบร้อยนะคะขณะที่พรรคเพื่อไทยก็มีการเปิดตัวนายเทวัญ
ครับ
ลิปตพัลลภเหมือนกันนำทีมพรรคชาติพัฒนาไปย้ายซบอกพรรคเพื่อไทยเตรียมลงสมัครสสนครราชสีมาค่ะ นายชูศักดิ์สิรินินนะคะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็มีการสวมเสื้อให้กับนายเทวัญ ลิปตพัลลภค่ะอดีตหัวหน้าพรรคชาติพัฒนานะคะที่นำทีมผู้สมัครสสในจังหวัดนครราชสีมาสามคนเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็จะลงสมัครสสจังหวัดนครราชสีมาเขตหนึ่ง สองและสามนายเทวัญบอกว่าหลังจากที่ประชุมพรรคชาติพัฒนาเนี่ยมีมติว่าจะไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้ง
อืม
ตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนอดีตสสในจังหวัดนครราชสีมาก็เลยมาหารือกันและได้พบกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าจะมาร่วมงานทางการเมืองมั่นใจว่าทั้งสามเขตของนครราชสีมาเนี่ยน่าจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ
ทีนี้ทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะนายประเสริฐจันทรรวงทองก็บอกเหมือนกันว่า ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี้ยพรรคเพื่อไทยจะเปิดอีเวนต์ใหญ่เลยก็คือการเปิดตัวผู้สมัครสสเขต
อืม
สี่ร้อย เขตและระบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คนนะคะ
อ่าแต่ว่าคนที่เขาไม่รอคือคนนี้ฮะ นายไชยาพรหมมาอดีตสสหนองบัวลำพูเขตสองยื่นลาออกจากพรรคเพื่อไทยหลังจากอยู่มา ยี่สิบสี่ ปี วันนี้เพื่อไทยเนี่ยเปิดตัวผู้สมัครลงแทนเรียบร้อยแล้วก็คือนายรุ่งเพชรศรีกาญจนา อดีตผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อดีตนายกเทศมนตรีตำบลโนนสูงเปลือยแล้วก็เป็นอดีตสจสองสมัยด้วยนะครับ ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมเปิดตัวเจ็ดว่าที่ผู้สมัครสสที่ลงนามของพรรคเนี่ยเอาคนนี้เลยเห็นไหม
ค่ะ
ชัยยาพรหมมาอดีตสสหนองบัวลำพูเขตสองแล้วก็อดีตสองสสเออขออภัยอดีตสองสสงูเห่าเพื่อไทยก็คือนางนุชนาถจารุวงศ์เสถียรแล้วก็อดีตสส
อืม ค่ะ
เขตเก้าศรีสะเกษเขตเก้าแล้วก็นายแพทย์ภูมินทร์ลีธีรประเสริฐอดีตสสศรีสะเกษเขตสี่ตอนแรกเนี่ยจะย้ายไปลงสมัครสสเขตพรรคภูมิใจไทยแต่ว่าภูมิใจไทย ไม่ส่งลงสมัครสสเขตแล้วก็ให้ไปลงปาร์ตี้ลิสต์แทน
ค่ะ อืม
ทำให้สสงูเห่าสองคนเนี่ยตัดสินใจไม่เอาดีกว่า
ค่ะ
ย้ายมาซบร้อยเอกธรรมนัสพรรคกล้าธรรมแทนนะครับ นายไชยาบอกว่าสาเหตุที่ย้ายมาพรรคกล้าธรรมเพราะตอบโจทย์การแก้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรยืนยันว่าไม่ใช่สสงูเห่าซึ่งการทำงานสองปีของเพื่อไทยสิ่งที่สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนก็ทำไปได้ทั้งเรื่องอะไรบ้างเงินดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรฮะ
เวลาผมกลับไปพื้นที่เนี่ย ชาวบ้านผมเนี่ยในหนองบัวลำพูยังถามอยู่นะฮะว่าไอ้ที่รับปากเขาไว้เนี่ยตอนเป็นรัฐบาลสองปีเนี่ย มีอะไรที่ค้างค้างคาใจพี่น้องอยู่ ยกตัวอย่างเช่นเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเขายังทวงถามอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นปัญหาหลายๆอย่างในภาคการเกษตรเช่นเงินช่วยเหลือเกษตรกร เราเป็นรัฐบาลมาสองปีเนี่ยก็ยังก็ยังตอบคำถามเขาไม่ได้
อ่ะนอกจากนั้นยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะ
ครับ
ที่ต้องย้ำเตือนกันวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นวันแรกนะที่กกตเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะยาวไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถทำได้ด้วยการยื่นผ่านไปรษณีย์และออนไลน์นะคะโดยระบบจะปิดการลงทะเบียนอัตโนมัติวันที่
ครับ
ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ